แล้วนี่ได้ทำงานอะไรไหมครับ
บ่จ้ะ
แล้วไม่ไปรับเขาทำอะไรอ่ะ
ใช่ทำหยัง
ทำไม่ไหวแล้ว
เหรอ
ก็
เมื่อก่อนทำอะไร
ที่ไปเนี่ยก็รับจ้างช่วงเกี่ยวเขาครับเกี่ยวเขารับจ้างเกี่ยวเขา
รับจ้างทำนาไม่มีช่วงทำนาก็
ครับ ครับช่วงก็อยู่แบบนี้นะครับ
อ่าเรามอบเลยไหม
พ่อใหญ่มอบของก่อนกับมอบ
มาแม่ไป
พี่ตรงมอบ
อ่า
อาชีพแล้วพี่ตามมอบ
จอยมาแม่
หายใจมา
เอามุมไหน
มุมนี้ครับ
แม่เนาะ
ครับ
แล้วแล้วแล้วพ่ออยู่ไหม
แกไปเฮ็ดงาน
ไปทำงานครับไปทำงาน
แล้วคนกลางคนไหนที่สมบูรณ์ดี
ไปทำงาน
ไปทำงานได้ อันนี้ตัวเล็กสุด
จ้ะ
โอ้ลูก
แล้วได้ไปเรียนกับเขาไหมล่ะเนี่ย
ไม่ได้ครับ
น้องสิบขวบแล้วอ่ะ อันนั้นเป็นอะไรจิตแล้วหรือว่า
จ้ะ เอาเรียน
เจ้าอ่านอะไรได้ไหม
บ่จ้ะ
ไม่ได้หรอกพ่อดูแล้วน้องเรียนไม่ได้หรอก ช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้เลยเข้าห้องน้ำไม่ได้เลย แม่ต้องเช็ดทุกอย่าง แล้วเป็นเด็กผู้หญิง
แล้วหมอเพิ่นได้ทำอะไรบ้างหมอเพิ่นได้ทำอะไร
กายภาพ
กายภาพไปที่ไหนครับ
เฮ็ดอยู่บ้าน
ตอนคลอดมาคือผิดปกติเลย แล้วน้องคนนั้นมาทีหลัง เป็นทีหลังไหมหรือคลอด
เป็นก้อนเลยครับเป็นก้อน
จ้ะ
มีสองคนเนาะ
สามมีคนเดียว
จ้ะ
อ๋อคนโต
น้องไปช่วยงาน
คนโต
ผู้กลาง
คนกลางคนกลางครับคนกลาง
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายครับ
โอ้ยังดีไปช่วยด้วยเนาะ
เอาสู้ๆกันไป
มาแล้วเนาะ
คุณก่อนเขาอีก
ส่วนมากคนหนุ่มก็แบบนี้ครับไม่ไม่ค่อยอยู่บ้าน ไปแล้วแม่ขอ
ครับสวัสดีครับ
มีอะไรนะ
โอ้ยังแรงยังมีแรง
อันนี้
ตามสุขภาพมีผ้าห่ม
ค่ะอันนี้ผ้าห่มของกองทัพบกนะคะ อากาศเย็นแล้ว
เอาสองนิ้วโอ้ข้างหลังข้างหลัง
เอาเลยเอาใหม่
เอาอย่างนี้อย่างนี้
ทำทำมือ
สองนิ้ว
สองนิ้วอันนี้คนที่เท่าไหร่
คุณที่หนึ่ง
อ๋อลูกคนโตเลย
แล้วฉีดวัคซีนโควิดอะไรกับเขาไหมเนี่ย
ได้ฉีดโควิดไหมคุณยาย วัคซีนได้ฉีดไหม
ไม่ไปฉีดเลย
อ๋อแล้วคุณยายคุณตาฉีดวัคซีนไหมคะ อ๋อพอฉีด
คุณยายนะคุณยาย
กลัวบอกกลัวบอกคุณตาย่านบอก
ย่านไร
คุณตาย่าน
ย่านอยู่ บอเป็นอย่างแล้วเนี่ย
เออ เฒ่าแล้วก็เลยบ่ เฒ่าแล้วบ่ได้ไปไส
เผาแล้วแล้วให้สีตัว เผาหวายเลยในนี่
คุณยายแล้วลูกคนเล็กโตหรือยังอายุเท่าไหร่แล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว
อายุสามสิบกว่าแล้ว
เดี๋ยวไปอีกบ้านหนึ่งนะ
อันนี้คือคนโตเลย
ไปอีกบ้านเอาไปอีกบ้านหนึ่งครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อนครับ
ขอคุณยายขอตัว
ขอแล้วครับ
ลุกก็ได้เลยเนาะไม่เป็นไรไม่ต้องลุกหรอก
ปากคนขาดเขามาแล้วครับ
มันมายังอ่ะ
เขามาแต่บ่ท่านได้ทุบหลังคาเรือนนะครับ
มาจีจ้ะไม่ต้องลุกก็ได้เดี๋ยวเข้าไปยังไม่ครบเดือน ต้องอยู่ห่างแค่หน่อย
จ้ะ
ยังอยู่ในระยะที่
ขนาดบันไดแล้วครับ
แล้วญาติญาติดูแลยังไงเขาบอกยังไง
เราต้องใส่ก่อนถ้าเป็น
มีแต่ลูกสาวมันมันเขา
รับนะใช่ไหม เอามอบของให้เด้อ
ให้ของนะจ๊ะเดี๋ยวให้ลูกเอาไปให้ใช้นะ
เอาไว้ใช้นะครับ อ่าตรงนี้หายไข้เร็วๆครับหาย ป่วย ให้อาการดีขึ้นนะครับ
หลายครั้งที่ชีวิต
หนูเป็นคนดูแลพ่อเหรอ
เจอกับปัญหา
ก็ต้องระวัง
ทำให้ใจเธออ่อนล้าลงบ้างไหม ฉันถามด้วยความรัก ถามด้วยความห่วงใย ไม่ได้ดูถูกเธอ หวังแล้วก็ผิดหวัง มาตั้งกี่ครั้ง เธอก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่จากไป ฉันรู้มันยากนักที่รักฉันนั้นขอบใจ เธอเหลือเกินเหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน